สวัสดีค่ะ มะนาว ฮอนด้าค่ะ วันนี้นะคะ มะนาวจะมารีวิววิธีการใช้งานรถยนต์ Honda City Turbo ค่ะ City คันนี้นะคะ เป็น City รุ่น S C V T ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สีที่ทุกคนชมอยู่นะคะ ก็จะเป็นสีดำมุกค่ะ ซึ่งสีนี้นะคะ บวกค่าสี หกพัน บาทค่ะ City รุ่น S นะคะ มีทั้งหมดด้วยกันสี่สีค่ะ มีสีขาว สีเงิน สีเทาค่ะ และสีดำ เริ่มต้นจากกุญแจนะคะ กุญแจของ City รุ่น S ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ มีปุ่มล็อกรถนะคะ ถ้าล็อกรถก็จะมีสัญญาณไฟกระพริบหนึ่งครั้งค่ะ มีปุ่มปลดล็อกรถค่ะ จะมีสัญญาณไฟกระพริบด้วยกันนะคะ สองครั้ง แล้วก็ปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ ถ้าเราจะเปิดน้องก็ให้เรากดค้างไว้ที่ปุ่มนี้นะคะ ฝากระโปรงด้านหลังก็จะเด้งขึ้นมาให้ ใน City รุ่น S C V T นะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทก็จริงนะคะ แต่จะไม่เป็นกุญแจที่เป็น smart key นะคะ ซึ่ง smart key คืออะไรนะคะ ก็จะมีในรุ่น V ขึ้นไปก็คือจะเป็นปุ่มนะคะ ตรงที่มือจับประตูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่เราสามารถทำการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถนะคะ ได้ที่ตรงมือจับประตูเลย ใน City รุ่น S C V T ไม่มีนะคะ ซึ่งกุญแจในวันรับรถนะคะ จะมีเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองดอก ให้กลับบ้านไปเลยนะคะ ทั้งสองดอกจะไม่มีเก็บไว้อยู่กับมะนาวนะคะ หรือเก็บไว้ที่โชว์รูมหรือไฟแนนซ์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในรถกันเลยนะคะ พร้อมวิธีการใช้งาน อันนี้ล็อกรถค่ะ เข้ามาภายในรถนะคะ ภายใน City รุ่น S C V T นะคะ จะเป็นสีดำ ภายในสีดำนะคะ เบาะค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ เดินหน้าถอยหลังได้เลย สามารถปรับเอนหลังได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทาง มะนาวขึ้นมาในรถแล้วนะคะ ขออนุญาตปิดประตูค่ะ เดี๋ยวเรามาชมที่แผงข้างประตูคนขับกันนะคะ ใน City รุ่น S C V T นะคะ จะไม่มีปุ่มพับกระจก ซึ่งแน่นอนค่ะ เราต้องใช้ออโต้มือค่ะ ในการพับกระจกนะคะ แต่ใน City รุ่น S เราก็ยังมีในส่วนของการปรับกระจกไฟฟ้าค่ะ ซึ่งก็สามารถปรับได้จากปุ่มตรงนี้ได้เลย ปรับ กระจกด้านซ้ายนะคะ ก็ดันไปซ้ายสุด ปรับเสร็จก็ดันมาไว้ตรงกลางนะคะ ถ้าจะปรับด้านขวาก็ดันไปขวาสุดนะคะ ปรับเสร็จก็ดันมาไว้ตรงกลาง ซึ่งในการปรับนะคะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ ก็ปรับ ขึ้นลงนะคะ ซ้ายขวาบนล่างได้เลย ตามทัศนวิสัยของเรานะคะ ใน City รุ่น S นะคะ ก็ให้ปุ่ม Central Lock มา ปุ่มล็อกรถนะคะ ปลดล็อกรถ ปุ่มล็อกกระจกนะคะ ทั้งสี่บาน ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ใช้วิธีการเปิดแบบนี้นะคะ งัดแบบนี้เนาะ แล้วก็ถัดมาจากที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงรถด้านหน้านะคะ ส่วนปุ่มนี้ค่ะจะเป็นระบบ วี เอส เอ นะคะ เป็นระบบที่ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งนะคะ ไม่ให้หลุดโค้งก็ เป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตสตาร์ทรถยนต์นะคะ City รุ่น S ค่ะ ก็ให้ปุ่มสตาร์ทรถยนต์มาแล้วนะคะ มีปุ่มสตาร์ทรถยนต์ทุกรุ่นเลย อย่าลืมเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทเป็นการ save ตัวเองด้วยค่ะ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ ใน City รุ่น S ก็เป็นสีขาวแบบนี้มาเลยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ แล้วก็เรืองแสงสีขาวด้วยเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่รุ่น V นะคะ ขึ้นไป ในหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ก็บอกถึงเวลานะคะ เลขกิโลรวม ตั้งค่ารีเซ็ตการเดินทางต่างๆ Trip A Trip B นะคะ อักษรตัว P ค่ะ ตำแหน่งเกียร์ สามสิบเจ็ด องศา อุณหภูมิภายนอกนะคะ ซึ่ง City รุ่น S ค่ะ ก็สามารถจับได้เลยนะว่าอุณหภูมิข้างนอก เอ่อ องศาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มีให้ตั้งแต่รุ่น S เลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราขับขี่อยู่นะคะ มี ไฟเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมการขับขี่ของเรานะคะ ว่าถ้าขึ้นสีเขียวแน่นอนค่ะ ก็คือเราขับขี่แบบประหยัดอยู่นะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของก้านไฟ ก้านไฟของ City รุ่น S นะคะ ใน City รุ่น S จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะไม่มีสวิตช์นะคะ เปิดไฟตัดหมอกเนาะ ก็จะมีสวิตช์เปิดไฟนะคะ ไฟหรี่ ไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนนะคะ ถ้าเราผลักออกนะคะ ก็จะเป็นไฟสูง ถ้าเราผลักก้านไปด้านซ้ายค่ะ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ผลักลงค่ะ เป็นการเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ ส่วนก้านด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของก้านปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าเราผลักขึ้นไปก็จะเป็นการปัด น้ำฝนตามตามแรงที่เราผลักไปนะคะหนึ่งครั้งเนาะแต่ถ้าเราผลักลงมาค่ะ เขาก็จะ ทำการปัด ปัดน้ำฝนให้อัตโนมัติเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบหน่วงเวลานะคะ ถ้าเรายิ่งผลักลงไปนะคะตำแหน่งของเอ่อเขาเรียกว่าความเร็ว ความเร็วของก้านปัดน้ำฝนค่ะ จะปัดเร็วขึ้นเนาะหน่วงเวลา พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย City รุ่น S นะคะ ก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้แล้วนะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยปรับเสียงขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็สามารถ รับสายวางสายนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลย มีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ เครื่องเสียงค่ะ เครื่องเสียงเป็นแบบวิทยุ ไม่มีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สังเกตดูว่า City รุ่น S นะคะ และรุ่น V เครื่องเสียงแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ถ้าเรามีการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานโหมดนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ใช้วิธีการหมุนได้นะคะ ที่ตรงนี้หรือว่าเราจะมาเพิ่มที่พวงมาลัยก็ได้ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ แต่ใน City รุ่น S จะไม่เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ก็ มีปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มเปิดปิดแอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ใช้วิธีการหมุน ปรับอุณหภูมิ มีช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งค่ะ ช่องจ่ายไฟสำรองหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะออกแบบมาเหมือนกันนะคะ ทุกรุ่นเลย มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ สองตำแหน่งด้านหน้า ใน City รุ่น S ค่ะ ก็ให้ระบบ Idle Stop มาด้วยนะคะ พร้อมสวิตช์เปิดปิดนะคะ ซึ่งก็สามารถกดเปิดกดปิดระบบได้นะคะ มีปุ่ม Econ Mode นะคะ ช่วยเซฟน้ำมันเราไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนะคะ คอนโซลเกียร์ นี่มะนาวดึงมือขึ้นอยู่ อ่า ใน City รุ่น S ซี วี ที ที่ต่างจากรุ่น V และรุ่นอื่นๆนะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ถ้าใน City รุ่น V เขาจะเป็นพนักเท้าแขนด้านหน้านะคะ แต่ถ้าในรุ่น S ก็จะเป็นที่ตำแหน่งวางแก้วน้ำก็ได้ ขวดน้ำก็ได้นะคะ ก็วางได้เลย เบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำ เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ ใน City รุ่น S ค่ะ ก็ให้ไฟนะคะ ไว้ด้านหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ค่ะ ไฟในห้องโดยสารด้านหน้านะคะ ให้มาพร้อม ในส่วนของวิธีการใช้งานนะคะ มะนาวแนะนำเบื้องต้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยใน City รุ่น S cvt นะคะ ก็จะมีถุงลมนะคะ ถุงลมมีทั้งหมดด้วยกันสี่ตำแหน่งนะคะ ก็จะมีถุงลมด้านหน้านะคะ คู่หน้า แล้วก็จะมีด้านคนขับ ด้านผู้โดยสารด้านหน้านะคะ มีระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งนะคะ วี เอส เอ ที่มะนาวอธิบายไปนะคะ ตอนที่อยู่ในรถนะคะ มีระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันนะคะ ระ มีระบบล็อกรถอัตโนมัตินะคะ ก็คือถ้าเราขับรถที่ความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป เขาก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะคะ รวมไปรวมไปถึง มีสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ ขณะที่เราเบรกกระทันหันเลย ซึ่งมีมาให้ใน City รุ่น S cvt นะคะ มีให้หมดเลยไม่มีกั๊กนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากออกรถ City รุ่น S นะคะ มะนาวมีโปรโมชั่นมากมายเลย สามารถติดตามได้ทางเพจมะนาวนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ